ถึงคุณพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม GSD ตาสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยสมโอทีครับสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทโดยคุณพิชัยกิจอิทธิขอขอบพระคุณครับ
ยังคงเบียดเข้าหาเหมือนเดิมนะครับเฉียบขาดมีแข้งขวาต่อยขวาเดชไชยาไม่ตกใจโอ้โหบวกหมัดด้วยเอาละครับโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนเฉียบขาดแต่ยังคงเดินขยับเข้าไปเดชไชยานี่อาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือมวยมีออกหมัดออกแข้งดูนะครับเฉียบขาดเบียดเข้าไปโอ้โหเฉียบขาดนี่ก็โดนนะครับแต่ว่ายังเดินตลอดครับ
เอาโอ้ยต่อยนะเสียวซ้ายเดี๋ยวหุ้ยเสียวอันนี้แหละเฉียบขาดเอาเดชยาล็อกว่าล็อกกระชากมา นี่แหละครับ muaythai อะไรๆก็เกิดได้นี่แหละเอาฝ่ายแดงเฉียบขาดน้ำเงินเดชไชยา เฉียบขาดขยับขยับขยับมาเปรี้ยงเข้าไปเอาซ้ายโอ้โหแทงตรงนี้ใช้ได้เลยนะครับของเดชไชยาโอ้ยกนี้ยก3พลาดไม่ได้นะครับต้องตั้งใจดูด้วยนะครับกระพริบตาไม่ได้เลยทีเดียวเอา
ดูจังหวะการล็อกนะครับของเดชไชยาวงในนี่ล็อกได้ดีเอาเฉียบขาดเบียดเข้าไปจับล่ำในเดชไชยาคอยไล่แขนเอาไว้มีศอกสลับดูอาศัยเหลี่ยมตีไม่ได้นะครับต้องแยกก่อนนะครับมาสู้กันใหม่กลางเวทีเฉียบขาดนี่เดินเบียดอยู่แล้วนะครับเดินมาตั้งแต่ยกแรกตอนนี้ยกที่3เดชไชยาก็อาศัยจังหวะแล้วก็โต้คืนเนื้อเหมือนกันครับ
เอา เอาล็อกไว้ล็อกไว้พาเทกระจาดเท อ้าวแม่ไปมุดอย่างนี้คารวะฮ่องเต้เลยนะโอ้ดีนะไม่ชิงดำถ้าชิงดำโดนลูกนี้ไปเท่านี้ลิเกเลิกเลยเอานี่แหละครับเฉียบขาดต่อยอีกแทงไหมเดี๋ยวใช้ขวามาแทงไหมเฉียบขาดอย่าหมดนะอย่าหมดนะเอาโอ้โห
โอ้โหดูครับมามวยมันวันศุกร์นี่แหละครับมามันจริงๆครับอ้าวเป็นเฉียบขาดเปิดเกมมาตุ้ยลำตัวแต่ว่าเดชยามีศอกดักเอาไว้นี่ครับมากำปั้นด้วยโอ้โหดูมากรรมการพงพัฒน์ว่องไวบอกมาแยกแยกแยกก่อนแยกก่อน
ดูว่าเดชไชยาเริ่มจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันนะครับคุมรูปมวยนิ่งแล้วก็คอยโต้คืนหนักๆแต่เฉียบขาดนี่ไม่สนชนอย่างเดียวทั้งหมัดทั้งแข้งขวาแต่ดูจะช้าลงไปนิดแล้วนะครับตอนนี้ไม่เหมือนยกแรกๆนี่โอ้โหมาดุเหลือเกินครับ
เอามาโอ้โหกระซวก3-4 ดอกเอาเดชยามาลำหนักมาลำหนักแบบ10 ล้อ10 ล้อต้องหลบ10 ล้อต้องหลบเอา มาดูเฉียบขาดแดงน้ำเงินเดชไชยาเอาดูทั้งเมืองโอ้โหต่อยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวโอ้โห ลูกนี้โดนตามนะครับไม่ฟาวด้วยนะ กระชากหัวทิ่มไปเลยอ่ะเดชไชยาปลายยกโอ้ระฆังหมดยกหูอื้อหูอื้อ
ยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับเฉียบขาดพยายามจะเบียดจะปล้ำในเดชไชยาก็คอยไล่แขนตั้งเอาไว้แล้วก็แทงโต้คืนครับเกมการชกนี่ยังเบียดกันระทึกจริงๆเลยครับมวยคู่นี้
เอาโอ้โหหัวหกไม่ตีลังกาไปด้วยกันเอาเฉียบขาด แกมีเกียวเดียวเกียร์บุกเกียร์บุกเอาขยับมาอีกเดชไชยาไม่กลัวเอาซ้ายไปแทงมาเฉียบขาดหมัดไปต่อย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 ไปเอาต่อยไปวัดดวงเอาตีไปเอาเฉียบขาดตีมาเฉียบขาดตีมาวัดดวงเอาโอ้โห อะไรกันเนี่ยโอ้โห ดูเดือดขนาดนี้
โอ้โหดูครับมามวยเก่งสองภาคมาแดงหนองบัวลำพูลูกศิษย์จตุน้ำเงินสุราษฎร์ธานีครับมาลูกศิษย์หนุ่มบดเอาวงในวงใน มาเลือกเชียร์เลยครับตอนนี้สุดมันจริงๆครับคู่นี้
แลกกันสนุกเร้าใจจริงๆนะครับทั้งนอกทั้งในแล้วก็มีหมัดมีศอกนี่จังหวะบวกก็บวกกันแบบใครดีใครอยู่นะครับยืนซดกันใกล้ๆเลยเอาเดชไชยาเริ่มจะเดินบ้างแล้วนะครับเฉียบขาดออกไปชกในเกมตั้งรับเอาละครับแบบนี้ทำท่าจะช็อตจะหมดหรือเปล่านะครับเดินมาดีๆ3ยกนะครับยกนี้ออกมาชกในเกมตั้งรับ
เอาลุยเลยเอา บอกพี่เลี้ยงทำไมอ่ะไม่ต้องกลางมือแค่ยกสี่โอ้ยังทำแต้มได้เยอะเอาเข้าไปนี่เอาเฉียบขาด มาล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลยมาเดชยาติดมุมไว้นะครับเอา มาต้องเดินแล้วเอาบังเข้าไปโอ้โหจะกระโจมตีก่อนเลยนะครับโอ้โห โอ้กระโจมตีก่อนไม่ให้ตั้งตัวเลยเดชยาเอายังไม่ได้ตั้งตัว ดูออกมาอีกแล้วเฉียบขาดขยับขยับ ขยับเอา บังเข้าไป โอ้โหเอาตีไปเดชยาพาโอ้โหพาเดชยาล้มอยู่ล่าง
โอ้โห มาดูครับมาสถานการณ์มาพร้อมจะเอ็นเอียงไปได้ทั้งสองฝ่ายเลยครับตอนนี้ เอาเดินเสียบเสียบเสียบมวยเข่าเดชไชยามาตอนนี้ต้องชวนทะเลาะวงในคู่หน่อยคู่เด็ดคู่เฉียบขาดหน่อยครับ
เดชยานี่เดินขยับเข้าไปนะครับเดินขยับเข้าหาเฉียบขาดก็ต้องมาชกในเกมตั้งรับ มีทั้งแข้งแล้วก็โอ้โหจังหวะแทงเข่านี่ก็สวยๆเฉียบขาดนี่เวลาเดินก็ทำได้ดีนะครับแต่ตอนนี้นี่ทีมงานสั่งให้เดินแต่เฉียบขาดนี่ออกมาถอยแล้วนะครับ ดูนะครับโอ้โห เบียดเข้าไปไปมุดลงแบบนี้จะเสียหายเสียเหลี่ยมหรือเปล่าครับ
เอาปลายยกแล้วนะปลายยกแล้ววิ่งใส่เลยนะครับเฉียบขาดเอาต่อยต่อยพุงต่อยพุงเอาโดนศอกศอกไปศอกไปเอาต่อยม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 าโอ้ เอาต่อยเตะโอ้โห
โอ้โห
มาเป็นยาตำราหลวงเลยนะครับเฉียบขาดปลายยกอีกนิดเดียวอีกนิดหมดยก
เจเจแต่ว่าตอนนี้ยกชิงดำครับพี่อาลี
โอ้โหช่วงกลางยก4ทำท่าจะวอดทำท่าจะหมดนะครับเฉียบขาดแต่ปลายยกมาฮึดทำได้ดีนะครับทำให้สถานการณ์นี้ มาชิงดำกันอีกครั้งยกสุดท้ายนี่ออกมาเดินชนเหมือนเดิมแล้วครับเฉียบขาดมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในตัวเดชไชยานี่ต้องอาศัยเหลี่ยมช่วยเอาละครับเพียงต้นยกเท่านั้นแหละครับออกไปถอยแล้วครับ
แม่น่าเสียดายเลยทีเดียวนะครับมันมา4ยกดูเดือดมาด้วยนี่นะครับทั้งทีมงานน้ำเงินด้วยเนี่ยโบกเลยน้ำเงินก็โบกด้วยนะครับทางเดชไชยานะครับฝ่ายแดงเฉียบขาดจะตู้อยู่มุมนู้นเอาโอ้ไม่เข้าแล้วนะครับโอ้โหเหลือเวลาตั้ง2 นาทีกว่าๆโอ้โหน่าเสียดายมากเลยเวลาหมดไปนะนี่จ่าตู้โบกเลยใช้ผ้าโบกเลยอ่ะโบกโบกโบกแม่ นี่แหละครับ นักมวยก็เชื่อพี่เลี้ยงด้วยนะเชื่อหัวหน้าผู้จัดการด้วยไม่เข้าดีกว่า
ครับ ทั้งจาตุแกกับเจ้าเด็ดขาดครับพี่ชายยืนกำกับอยู่ที่มุมบอกพอแล้วผลงานยอดเยี่ยมมาแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูครับว่าสถานการณ์มันพลิกไปพลิกมาตลอดเลยครับรองคู่เอกคู่นี้
เรียกว่าเบียดกันตลอดนะครับมายกสุดท้ายนี่ออกมาดูชั้นดูเชิงแล้วนะครับตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจด้วยกันทีมงานทั้งคู่จ่าตูนี่ก็โบกผ้าเลยนะครับว่าพอฝ่ายน้ำเงินก็บอกว่าพอแล้วเหมือนกันเอาเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกแล้วครับมวยคู่นี้เวลายังเหลืออีกครึ่งยกครับ
อ้าวโอ้โห น่าเสียดายเวลาแล้วครับเวลาตั้งเหลือนาทีกว่าๆแม่จ่าตู้โบกเลยอ่ะ โอ้ยดูแล้วนี่โอ้โหดูท่า นี่แหละครับเฉียบขาดแดงนะน้ำเงินเดชไชยาโอ้โหจัดแบบนี้โอ้โหเดาใจไม่ถูกบอกไม่ออกว่ายังไงเป็นยังไงแฟนมวยทั้งสนามนี่กวักไปกวักมากวักมากวักไปชี้ไปชี้มาชี้มาชี้ไปนี่แหละครับในนามของ เสี่ยโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับในเรื่องคู่มวยต่างๆแล้วก็ประธานบริษัทเพชรดีก็เสี่ยเนาแล้วก็ที่ปรึกษาก็เสี่ยแบนนะครับคุณชัยรัตน์แล้วโอ้ โห อะไรเนี่ยอะไรกันอะไรกันเนี่ยโอ้โหอะไรกันเนี่ยอะไรเทอีกแล้วโอ้
โอ้โห อ้าวโหคู่นี้นี่เบียดกันจริงๆไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับเอาละครับสถานการณ์ถือว่าใกล้เคียงกันจริงๆอยู่ที่กรรมการด้านล่างทั้ง3ท่านแล้วนะครับมาถึงตอนนี้บนเวทีนี่แลกกันชุดหนึ่งแล้วก็ออกมาเต้นอีกแล้วนะครับ
อ้าวปลายยกแล้วนะครับเหลือเวลาอีกไม่เกิน22วิ ไม่เกิน20วินะครับไม่รู้ว่าใครยังไงนะครับฝ่ายแดงวันนี้ก็คือเฉียบขาดนะครับ ป.พงษ์สว่างน้ำเงินเดชไชยา เพชรยินดีอคาเดมี่นะครับไม่รู้ว่าหมู่หรือจะหมดยกสุดท้ายนะครับรอสักครู่เดียวก่อนนะครับรอสักครู่เดียวก่อนโอ้โหดูดิทั้งแดงแล้วก็น้ำเงินแล้วก็แฟนหมัดมวยเนี่ยโอ้โห มา มาทั้งโอ้โหทั้งสนามนะครับ โอ้โหเอา ดูใบแรกก่อนนะครับกรรมการอ้าวไปทางด้านนู้นก่อน มุมแรกมาใบที่สองนะครับ ใบที่สองอึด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  ตบท้ายใบสุดท้ายไปไหนไปไหน ไปไหนโอ้ เสมอนะครับโอ้โห เฉียบขาด ป.พงษ์สว่างกับเดชไชยา เพชรยินดีอคาเดมี่นะครับ คู่นี้ออกเสมอกันโอ้โหตื่นเต้นมาโดยตลอดเลยทีเดียวแต่